ตรงนี้เป็นร้านขายของ ที่อยู่ตรงข้างหน้าวัดนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านขายหนังสือของทางวัด ก็จะมีขายเสื้อผ้า ผักผลไม้แล้วก็มีข้าวครับ ที่นี่มี ข้าวที่ดังก็คือข้าวลืมผัว
นี่มาดูข้าวแปลกๆนี่ เป็นชื่อที่มีตำนานความเป็นมาที่ยาวนานเนี่ยดูนี่นะ ข้าวกล้องลืมผัวสงสัยอร่อยมากจนผัวลืม
ใช่ค่ะใช่หนึ่งคือเป็นข้าวกล้อง
นี่ แต่ก่อนรู้จักชื่อข้าวสารแค่ 2-3 ชนิดตอนนี้มีเยอะเลยเอามาจากชาวเขากินข้าวนี้แล้วมีวิตามิน อายุยืนแข็งแรงนี่ มาเที่ยวที่นี่แล้วควรจะซื้อไปฝากซื้อไปหุงกินที่กรุงเทพบ้างก็ดี ของแปลก ก็ไม่แปลกเท่าไหร่สำหรับที่นี่แต่ว่ากรุงเทพเรามีแต่ข้าวสีขาว ของกรุงเทพมีแต่ข้าวปลายๆข้าวคุณภาพไม่ดีที่นี่วิตามินเยอะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะอย่างตัวข้าวน้ำนมมีปีละครั้งนะเจ้าค่ะข้าวน้ำนมด้านหน้านะคะกินจะเหมือนข้าวเม่าเลยอะค่ะ ข้าวน้ำนมมีปีละครั้งปีนึงจะได้กินแค่ครั้งเดียวเพราะเป็นข้าวที่ยังไม่แก่เจ้าค่ะเป็นข้าวที่กำลังเป็นน้ำนมเยอะๆแล้วเขาก็มาคั่วค่ะคั่ว3 ชั่วโมงจนกว่าจะได้ข้าวตัวนี้มาเจ้าค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ3 ถุง 100ค่ะคุณพี่รวมได้7 อย่าง 200 ดำครับผม
ข้าวมันปูนี่ข้าวมันปู ข้าวลืมผัว ข้าวเหนียวดำ ข้าวหอมนิล
ข้าวหอมนิลเป็นเจ้าดังเจ้าค่ะ
ข้าวสามสีนี่ โอ้สุดยอดเลยถ้าไม่ได้มาไม่รู้นะเนี่ย
เป็นข้าวดอย
อยู่